ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เป็นประเด็นข้อสงสัยของคุณผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการร้องคัดค้านการนับคะแนน รวมถึงการรวมคะแนนด้วยนะครับ ซึ่ง หลังจากที่มีการปิดหีบการลงคะแนนแล้วนะครับ ก็คือในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ นี้เนี่ย เขาเริ่มเปิดให้มีการลงคะแนนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ หลังจากปิดหีบแล้วนะครับ เขาก็จะมีการนับคะแนนและรวมผลคะแนนเลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งเลยนะครับ ทีนี้ กรณีที่การร้องคัดค้านการนับคะแนนนะครับ ถ้าเราเห็นว่าการวินิจฉัยชี้ขาดเกี่ยวกับการกาบัตรเลือกตั้งเนี่ย น่าจะไม่ถูกต้องสามารถจะร้องคัดค้านต่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้นะครับ ผู้ที่จะสามารถร้องคัดค้านได้ก็คือหนึ่งเนี่ย ก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อยู่ในบริเวณที่เขามีการนับคะแนนนะครับ สอง ผู้ที่เป็นผู้สังเกตการหรือตัวแทนผู้สมัครนะครับ สาม ตัวผู้สมัครเอง ตัวผู้สมัครเองก็สามารถที่จะร้องคัดค้านการนับคะแนนได้นะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างการนับคะแนนเนี่ยทั้ง ผู้สังเกตการผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและผู้สมัครสามารถไปดูการนับคะแนนได้นะครับ ถ้าเห็นว่า ไม่ถูกต้องก็สามารถที่จะร้องคัดค้านต่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้นะครับ ซึ่งกรรมการก็จะ มีแบบคำร้องให้เรากรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็จะวินิจฉัยชี้ขาดตามที่เราคัดค้านเนี่ยนะครับว่าจะเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ล่วงเลยเวลา หมายถึงว่านับคะแนนและรวมคะแนนเนี่ยเสร็จเรียบร้อยไปแล้วจะร้องคัดค้านอีกไม่ได้นะครับ